สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนที่ตลาดทางด้าน ทีเฟกหรือว่าฟิวเจอร์จะปิดนะคะ คุณเมฆค่ะเป็นยังไงบ้างได้ตามตลาดไหมคะ
ครับ
กลยุทธ์ในช่วงนี้ค่ะ
เอ่อจริงๆตอนนี้ ตอนนี้ดัชนียืนอยู่เท่าไหร่แล้วเอ่ยครับ
อ้าว <laughs> คิดว่าดู
นะ <laughs> ครับผมผมเข้าใจว่าน่า
แต่ทีนี้ปิด ปิดที่หนึ่งหนึ่งหกห้าค่ะ
น่าจะ ตอนหนึ่งหนึ่งหกห้านะครับพอดีว่าผมดูแล้วผมแวบเดินทางสักนิดหนึ่งนะครับก็ผมเข้าใจว่า
ค่ะ อ่า <laughs> ค่ะ
น่าจะมีโอกาสให้ลงทุนเพิ่มครับเพราะจริงๆโดยเกณฑ์ผมคือถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ดัชนีปิดเกินหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดนะครับจริงๆของเดิมผมใช้เป็นหนึ่งหนึ่งห้าสี่แต่ว่าเกณฑ์ผมผมใช้เป็นเส้นค่าเฉลี่ยเพราะงั้นเนี่ยมันจะปรับเพิ่มปรับลดลงทุกๆวันนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าเกิดปิดเกินหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดนะครับก็เป็นลงลงทุนอยู่ที่ประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็ยังคงถือสัดส่วนอยู่ประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือช่วงนี้จริงๆผมจะถืออยู่ประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือถืออยู่เนี่ยครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของต่างชาติเนี่ยยังคงไม่ซื้อหุ้นนะครับ
อ๋อ ค่ะ
นะครับก็เพราะงั้นเราก็กังวลแต่เพียงว่าจะมีในกลุ่มที่เป็นพวก
อืม
ไอ ซี ที ที่ปรับตัวขึ้นบ้างโรงพยาบาลก็ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับขึ้นมาก่อนหน้านี้ละตามผมไม่ทันละ
โอ้ใช่ใช่โรงพยาบาลกรุงเทพของคุณเมฆนี่ขึ้นมาปิดที่หนึ่งร้อยบาทแล้วนะ
อ่าดีใจครับ
<laughs> ได้เลขสามหลักแล้ว มีคนกระซิบกระซิบมาเหมือนกันนะเนี่ย
อ่าถึงสักทีนะ ครับครับก็มาเรื่อยๆครับผมก็จะว่ากลุ่มโรงพยาบาลมันปลอดภัยนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะกลยุทธ์ของคุณเมฆก็คือถือครองการลงทุนต่อประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะส่วนทางด้านฟิวเจอร์ล่ะคะคุณเมฆคะ
ฟิวเจอร์ก็ต้องตอนนี้มันเป็นจะเป็นลักษณะ long day trade ตอนนี้อาจจะถือข้ามวันมันอาจจะเสี่ยงแต่จะช่วงนี้คงจะต้องอยู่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 ขา long นะครับ
ค่ะ
อ่านะครับคือขาทายมันขึ้นมากกว่ามันก็ถ้าเป็นซีรีส์ U ผมก็จะมันจะมีแนวต้านที่ประมาณสักแปดหนึ่งเจ็ด
ซีรีส์ยูนะคะ
ครับ
อืมค่ะค่ะแนวต้านเลยนะคะคุณเมฆค่ะวันนี้แปดศูนย์ห้าไปแตะแปดศูนย์เจ็ดเหมือนกันนะคะ
ครับ อ่าครับ
อ๋อก็ก็
ก็จริงๆผมคิดว่ายังมีโอกาสขึ้นนะครับขึ้นมากกว่าลงนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับพอดีต่างชาติยังไม่ซื้อเพราะงั้นการที่จะถือสถานะข้ามวันมันอาจจะแบบตื่นเต้นหน่อย
ค่ะ อ๋อขึ้นมากกว่าลง ค่ะลุ้นหัวใจจะวายลงทีสิบจุดขึ้นสิบจุดนะคะ
ใช่ใช่ใช่คือแบบถือข้ามวันมันจะลุ้น
ค่ะค่ะ ค่ะ
ตื่นเต้นไปสำหรับช่วงนี้
ค่ะอ้าวทองทองคุณเมฆกำลังตกหนักว่าอย่างไรคะทอง
เอ่อทองจริงๆผมมองว่าตอนนี้น่าจะ
ค่ะ
rebound เล็กๆแต่แต่ว่าช่วงนี้มันยังมีโอกาสลงมากกว่าขึ้นถ้าถามโดยโดยโดยกราฟเทคนิคเพราะว่ากราฟเทคนิคเนี่ยเขาโดยรูปแบบราคาทองมันเป็นแนวโน้มขาลงตามทฤษฎีกราฟที่เขาว่ากันพร้อมกับจริงๆในส่วนของต่างชาตินะครับมีการซื้อ
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
long ในส่วนของ Metal Future เนี่ยนิดหน่อยเองแต่ว่าสถาบันเนี่ยเขามีการ
ค่ะ
short ในส่วนของ Metal Future เยอะตอนนี้สถาบันกับต่างชาติเขาทำขัดแย้งกันในราคาทองจากข้อมูลล่าสุดแต่โดยถ้าโดยเฉลี่ยสักสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยโดย
ค่ะ ค่ะ
volume หนักๆมันจะหนักไปทางทายลงมากกว่าคือทาย short ทองมากกว่าทาย long เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองสอดคล้องกับกราฟที่มองว่าน่าจะย่อตัวระยะสั้นสำหรับที่ทางราคาทองนะครับว่าแค่ย่อตัวแค่ระยะสั้น
อืม ค่ะค่ะอืมกลยุทธ์คือ
ทองนี่ต้องรอเลยครับ
อ๋อเหรออย่าเพิ่งขยับอะไรใช่ไหมคะ
รอ รอไม่ทำอะไรนะไม่ใช่ <laughs> นะครับ
ค่ะค่ะอืมรอความชัดเจนก่อนนะคะ
รอความชัดเจนก่อนดีกว่าเพราะว่า
อืม
ต่างชาติสถาบันยังไม่เอาสักทางเราก็แต่เมื่อเขาขัดแย้งกันปกติเขาจะทำเหมือนกันตลอดพอเขาทำขัดแย้งกันผมเลยว่ารอดีกว่า
ค่ะดีดีค่ะขาทองนะคะเอาล่ะส่วนทางด้านฟิวเจอร์ตอนนี้ แปดศูนย์ห้าจุดแปดศูนย์ ต้องเข้าวันนี้ไหมหรือว่ารอพรุ่งนี้คะ
รอพรุ่งนี้ดีกว่าครับ
<laughs> เผื่อย่อพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
นะครับจะอุ่นใจกว่า ใช่ใช่
แต่กรอบแนวต้านของคุณเมฆคือแปดหนึ่งเจ็ด
วันนี้ผมกลัวมัน ใช่ไกลเลยเพราะจริงๆผมมองผมมองว่ามันน่าจะขึ้นสั้นๆได้อ่ะอ่านะครับผมมองว่ามันน่าจะขึ้นสั้นๆได้แต่ผมแค่กังวลว่ายังไม่เห็นยอดต่างชาติซื้อแค่นั้นเอง
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ อืมค่ะอืมค่ะก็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 ลองวัดกันดูนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามรายการในช่วงนี้นะคะทางด้านฝั่งฟิวเจอร์นะคะตอนนี้ แปดศูนย์ห้าจุดห้า
ครับ
อยู่แกว่งบริเวณ แปดศูนย์หก ตรงนี้นะคะ ถ้าจะจุดวัดใจของคุณต้าน แปดหนึ่งเจ็ด นะคะ
ครับ
คุณเมฆคะแล้วหุ้นล่ะคะมีมีแนะนำกลุ่มไหมคะ
เอ่อจริงๆที่รอกลับตัว
ค่ะ
อยู่ทางเทคนิคถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ขึ้นอีกสักวันอาจจะ confirm จะมีในส่วนของกลุ่ม ไอ ซี ที เป็นพวกไทยคมจัสมินที่หลายๆโบรกเกอร์
ซื้อวันนี้ไม่ได้เลยเขาซื้อกันแล้วนะแนะนำซื้อแล้วนะ
เอ่อ
ไทยคมอินทัสซัดกันหมดแล้วนะคะ
<laughs> อ่าอย่างเงี้ยครับไทยคมอิน
<laughs> อ๋อคุณแม่ก็ตามกลุ่มนี้เหมือนกันนะคะ
ก็ก็ยัง ใช่ใช่ใช่
จัสมินด้วยเหรอคะ
จัสมินด้วยอีกตัวหนึ่งครับ
อ๋อแจ๊ดนี่นี่ตามแบบไหนคะ
จริงๆในส่วนของของจัสมินผมมองว่ามันผลประกอบการมันก็โอเคนะครับ
ค่ะ
อืมเพราะว่าหลายๆโบรกเกอร์เขาก็ให้แล้วก็จริงๆโดยโดยรูปแบบทางกราฟเทคนิคเนี่ยในส่วนของไทยคมกับกับจัสมินเนี่ย
ค่ะ
จะถ้าเกิดว่าปิดบวกขึ้นไปอีกนิดหน่อยหนึ่งมันจะเป็นรูปแบบแนวโน้มขาขึ้นตามทฤษฎีกราฟ
ค่ะ จัสมินสามบาทสี่สี่ตังค่ะ
เอ่อเพราะงั้น ครับอาจจะถ้าจัสมินจะต้องให้ปิดสักสามบาทแปดตังค์มันจะทางทางกราฟเทคนิคมันจะยืนยันว่ามีโอกาสขึ้นมากกว่าลง
อืมตอนนี้ยังกึ่งกึ่งใส่อยู่นะคะ
ใช่ครับใช่
อ๋อแต่ก็มองไว้อีกตัวหนึ่งสำหรับกลุ่มที่น่าสนใจช่วงตลาด rebound ตอนนี้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะค่ะคุณเมฆขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ค่ะของคุณเมฆก็สบาย